ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็คงมาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในหนังสือประวัติของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคต่อไป เป็นนั้นว่าในวันก่อนได้มาจบลง ตอนที่มันปวดท้องจัดแล้วก็ท่านแม่เอาพระมาตั้งไว้ให้ภาวนาว่าพุทโธ แล้วท่านก็บอกว่าพระจะช่วยรักษาโรคให้หายจากการปวดท้อง แต่พระองค์นั้นก็เป็นจริงเป็นพระที่มีความรักท่านมากนึกถึงท่านอยู่เสมอ ตอนนี้ก็ต่อไปว่าสีของพระนี่ท่านเหลืองอารามนะ ท่านเหลืองอารามด้านหน้าที่เขาทำไว้ก็ยิ้มสวยมาก กลิ่นธูปหอมก็ตลบ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าใจสบายขึ้นมามาก เริ่มมีความสุขใจความจริงหน้ายิ้มของคนหรือหน้ายิ้มของพระหน้ายิ้มของวัตถุตุ๊กตาอะไรก็ตาม ขึ้นชื่อว่าเรื่องการยิ้มยิ้มนี่เราก็ชอบกัน เมื่อเวลาที่หลับตาลงไปขณะที่ภาวนาอยู่ก็เห็นภาพพระท่านลอยอยู่ข้างหน้า แล้วก็มีความชื่นใจภาวนาไปไม่กี่นาที อาการทางปวดท้องก็รู้สึกว่าคลายปวด ที่คลายปวดนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทโปรดทราบ เพราะว่าคำภาวนานั่นคู่กับอนาปานุสติกรรมฐาน คือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยเวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธเวลาหายใจออกนึกว่าโธ ที่ท่านแม่บอกอย่างนี้ก็เพราะว่าจะได้ไม่เหนื่อย ลอยลมหายใจไปตามสบายจิตใจใจจับอยู่ที่พระพุทโธ เรียกว่าใจจับที่คำภาวนาแล้วก็เห็นพระไปด้วยใจก็เป็นสุข เมื่อเริ่มใจเป็นสุขอาการคลายจะหายปวด ไอ้อาการคลายจะหายคลายคลายจากความปวดความปวดเบาลงนี้ให้เข้าใจนะเพราะตอนนี้จิตเริ่มเป็นสมาธิ ถ้าจิตเริ่มเข้าถึงอุปจารสมาธินี่อาศัยอานาปานุสติกรรมฐาน อาการทุกขเวทนาทางกายมันจะคลายลงมาทันที ว่าถ้าจิตเป็นฌานสมาบัติอาการปวดมันจะหายไป เอามาคุยกันต่อไปว่าเมื่อความสบายเกิดขึ้นหลับตาก็เห็นภาพพระลอยอยู่ข้างหน้า ภาวนาไปไม่กี่นาทีเพราะจิตชิน อาการทางท้องที่ปวดก็รู้สึกว่าคลายตัวลง พร้อมกับเห็นภาพพระที่ลอยตรงหน้าสวยหนักขึ้นทุกทีตอนนี้เป็นอุปจารสมาธิ จำให้ดีนะ นักปฏิบัติพระกรรมฐานนั้นก็จำให้ดีว่าคุณประโยชน์ของพระพุทธเจ้านั้นมีอย่างนี้ เดิมทีนี่พระท่านเป็นสีเหลืองธรรมดา ต่อมาก็เพิ่มความสดใสมากขึ้นทีละน้อยละน้อยจนเห็นชัด ต่อมาก็เกิดเป็นแสงประกายคล้ายเพชรตอนนี้เป็นฌานสมาบัติ ที่เขาคลายตัวจากเหลืองมาเหลืองน้อยลงขาวขึ้นทีละหน่อยละหน่อย จนทั้งขาวเต็มที่ชัดอันนี้เป็นอุปจารสมาธิเต็มที่ แต่พอมาเป็นประกายอย่างกระเพชร ที่ถูกแสงไฟสะท้อนจากแสงไฟ ตอนนี้ขบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายโปรดทราบว่าตอนนี้กำลังใจเป็นฌานสมาบัติ และก็ภาพนั้นเป็นประกายแพรวพราวพระนั้นเป็นประกายแพรวพราวทั้งองค์ ในใจก็มีความเพลิดเพลินกับความสวยสดงดงามของพระจนลืมความเจ็บปวดเสียสิ้น นี่ตามความรู้สึกในเวลานั้นว่าเพลินในความสวย แต่เนื้อแท้จริงๆได้คลายความเจ็บปวดไม่มีความเจ็บปวดนั้นจิตมาเป็นฌาน อันนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่รับฟัง อย่าคิดว่าเป็นความรู้ที่อาตมาสอนขึ้นมาใหม่ เป็นความรู้พระองค์สมเด็จพระสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาคือพระพุทธเจ้าท่านสอน แต่ได้ว่าเวลานั้นเป็นเด็ก ก็เลยไม่ค่อยจะมีความเข้าใจอะไรนัก เมื่อเป็นเด็กมันก็เอาแค่ว่าอะไรก็ว่ากันไป ไม่รู้ว่าฌานเชิญหรอกไม่รู้ เป็นนั้นว่าคุยกันต่อไปว่ามันไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดเลย เวลาผ่านไปเก้านาฬิกาเศษ ก็ลืมตาขึ้นมาดูคนที่มา และภาพต่างๆสายตาเห็นมันสั้นเข้ามาทุกที ช่วงระยะเวลาสองสามนาทีก็เกิดมองอะไรไม่เห็นเลย คือตาเนื้อเนี่ยมองไม่เห็นอะไรพ่อท่านแม่ท่านลุง ป้านาปู่ที่มาเยี่ยมกันเขานั่งใกล้ๆที่แรกก็มองเห็น นาเข้านาเข้ามองไม่เห็นเลยชักหนักใจ แต่ก็มีความรู้สึกว่าใจเนี่ยมันสบายจริงๆตามองไม่เห็นอะไรทั้งหมดแต่ปรากฏว่าใจสบายอารมณ์เป็นสุข อารมณ์เป็นสุขที่สุดจิตนี่มีแต่ความเยือกเย็นมีความสุขสันหันษาบอกไม่ถูกจริงๆพรรณนาไม่ถูก ในตอนนั้นในสีบอกว่าใจสบายสิ่งที่เสียดายมากที่สุดก็คือ มองไม่เห็นพระเสียแล้ว พอลืมตาขึ้นมามองไม่เห็นพระคือจะเห็นพระพุทธรูปองค์นั้นมองไม่เห็นตั้งอยู่ใกล้มากที่สุดมือเอื้อมถึงแต่มองไม่เห็น ใช้ตามันสั้นก็มา ตอนนั้นก็รู้สึกเสียใจอยู่นิดหนึ่ง ที่ไม่สามารถจะเห็นพระองค์ที่รักได้ แต่ก็เลยหลับตาเสียเอาลืมตาไม่เห็นก็ช่างมันก็หลับตาต่อไปนึกถึงท่าน ความรู้สึกก็มีความสมบูรณ์แบบขึ้นมาอีก ตอนนี้สติสัมปชัญญะก็เป็นปกติอาการปวดไม่มี แต่ก็มีความเป็นห่วงพระเสียดายภาพพุทธรูปที่รัก ก็เลยคิดว่าในเมื่อไม่เห็นก็ไม่เป็นไร แม่เคยบอกว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามที่ท่านแม่ได้เคยสอนนะ ว่าถ้าเราภาวนาว่าพุทโธ พระท่านจะมาหาเราทันที คือพระจะมาเนี่ยท่านจะมาในร่างกายอันเป็นทิพย์ แม่อธิบายอย่างนั้น ท่านจะไม่มาในฐานะที่เป็นพระพุทธรูปท่านจะมาในฐานะที่ร่างกายเป็นทิพย์ เมื่อคิดขึ้นมาได้แล้วจึงได้ตั้งใจภาวนา ตอนภาวนาก็นึกว่าขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอได้โปรดทรงเคราะห์ ในร่างที่เป็นทิพย์เพราะไม่เคยเห็นเลย เนื่องในเวลานี้ข้าพระพุทธเจ้าอยากเห็นเต็มทีแล้วเพราะคิดถึงพระองค์ ขอให้พระองค์จงมาหาข้าพระพุทธเจ้าเถิดแล้วก็หลังจากนั้นไปก็ภาวนาว่าพุทโธได้ประมาณสามรอบ ก็ปรากฏว่าเห็นพระท่านมา ตอนนี้ถ้าไม่มาแบบพระพุทธรูปแล้วถ้ามาแบบพระสงฆ์ มีรูปร่างสวยสดงดงามมากมีนิ้วมีแขนมีขาทุกส่วนกลมไปหมด ส่วนใดที่จะแดงก็แดงส่วนใดที่จะดำก็ดำอย่างริมฝีปากแดงกำลังสวย ผมก็ท่านก็ดำสนิทหนังสือเขียนไว้ยังไง เขียนไว้ว่ายังไงไปเดี๋ยวก่อน นิ้วแขนขาทุกส่วนกลมไปหมด ไม่เป็นเหลี่ยมเหมือนกับของเรา ริมฝีปากก็แดงน้อยๆกำลังสวยน่ารักเนื้อเต็ม ไม่มีส่วนสัตว์บกพร่อง และผิวท่านก็เหลือง คล้ายๆกับผ้าเหลือง ผิวเหลืองอ่อนผิวเหลืองน้อยๆนะ ผิวท่านเหลืองน้อยๆคล้ายๆกับผ้าเหลือง แต่แต่ว่า เหลืองอ่อนกับผ้าเหลืองนิดหน่อย เดี๋ยวไปตรงไหนแล้ว เสียงอะไรมันรัดเปียกก็ตกใจหันไปดูนี่ เป็นนั้นว่า มาตอนนี้ เห็นท่านสวยผิวเหลืองนะ แล้วก็มองดูท่านส่วนสัตว์ท่านก็สวยผิวเหลืองน่ารักมีอะไรมองแล้วก็ไม่จีดตาจิตใจ มองไปมองมาเห็นท่านยิ้มน้อยๆกำลังน่ารัก พอท่านยิ้มขึ้นมาใจก็ดีขึ้นมาเยอะ แต่ว่าท่านยิ้มเฉยๆท่านไม่ยักพูด อยากจะพูดกับท่านมันก็พูดไม่ออก แล้วท่านก็ไม่พูดท่านก็ยิ้มแต่ความจริงก็ดีเหมือนกัน เมื่อเราพูดไม่ออกแล้วก็ท่านจะพูดด้วยก็จะยุ่งท่านก็เลยยิ้มยิ้มท่านไม่พูด มองหน้าท่านท่านก็ยิ้มอยู่ตลอดเวลา ปกติจริงๆนะอาตมานี่ก็เป็นคนชอบคนยิ้ม ถ้าใครเขายิ้มเราก็รักเห็นเขายิ้มเราก็ชื่นใจถึงแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยไปประการใดจากการงานก็ตามถ้าคนที่ก็จะใช้งานเราต่อเขายิ้มเราก็พร้อม พร้อมรับการยิ้มคือว่าตั้งใจคือชอบใจยิ้มนั่นเอง เป็นอันว่าอาตมาชอบยิ้ม อาตมาเองเนี่ยก็ชอบยิ้มให้แก่คนอื่น และก็ชอบที่คนอื่นเขาจะยิ้มให้ บางดีไม่ดีก็มีหลายรายเหมือนกัน เรายิ้มให้แกแกก็ทำปั้นปึง ก็รู้สึกตำหนินิดๆว่าคนนี้น่าควรจะบ้าไม่ชอบคนยิ้ม ถ้าหากว่ายิ้มให้ใครทั้งสามคราวแล้วเขาไม่ยิ้มตอบ ถ้าเขาไม่ยิ้มรับ ต่อไปนี้เราก็เลิกยิ้มมันเลย เป็นนั้นว่านายคนนั้นตั้งแต่วันนั้นไปจนทั้งวันตายไม่ยิ้มให้ต่อไป เพราะให้แล้วเขาไม่รับเนี่ยจะให้เขาทำไม ความจริงจิตตรงนี้มันก็ไม่ค่อยจะดีนัก ที่ว่าไม่ค่อยจะดีเพราะว่าคนเขาอาจจะมีดีแล้วก็มีเลว บางขณะเขาอาจจะเลวแต่บางครั้งเขาอาจจะดี แต่นี่ตอนที่เรายิ้มให้เขานะอารมณ์ใจเขาอาจจะกลุ้มอะไรก็ได้ แต่ได้ว่าจิตใจในตอนนั้นที่บรรดาท่านพุทธบริษัทตอนนั้นไม่ใช่พระ จิตใจยังเป็นฆราวาสอยู่ก็ยังนึกว่าถ้าเราไหว้เขาเขาไม่ไหว้ตอบ เราบูชาเขาเขาไม่บูชาตอบ เรายิ้มให้เขาเขาไม่ยิ้มตอบก็เลิกไหว้เลิกบูชาเลิกยิ้มกันเลิกกันตลอดชีวิตตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน จะว่าไม่ดีก็ไม่ได้ในเมื่อคนมันไม่มีดีแล้วจะไปดีอะไรกับมันอันนี้ก็ถูกปูชาและปฏิปูชังวรรณโกปฏิวันทนัง ถ้าคนดีเราบูชาเขาต้องบูชาตอบเราไหว้เขาต้องไหว้ตอบ เรายิ้มเขาต้องยิ้มตอบในเมื่อเขาไม่ยิ้มไม่บูชาไม่ไหว้ตอบก็แสดงว่าเขาไม่มีดี ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอเสวนาจะพาลานังปัณฑิตานัญญเสวนา บูชาจะปูชนียานังเอตมังคณมุตตมัง เราอย่าคบคนเลวคือคนพาล จงคบแต่คนดีคือบัณฑิตจงบูชาแต่บุคคลที่คนบูชา คนที่เรายิ้มให้แล้วก็ไม่ยิ้มตอบเราไหว้แล้วก็ไม่ไหว้ตอบ เราบูชาก็ไม่บูชาตอบฟันแดงว่าคนนั้นเป็นคนเลวแต่ความจริงการตัดสินใจเวลานั้นเป็นเด็กก็รู้สึกว่าถูก ถูกตามมงคลที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส เอาคุยกันต่อไปแต่มันเป็นเรื่องของคนที่มีกิเลสมากกว่าตามอารมณ์ปกตินะนิติตัวเอง ว่าไอ้ตรงที่เขาไม่ยิ้มให้สามครั้งแล้วไม่ยิ้มตอบมันเป็นเรื่องของคนที่จิตมีกิเลสตามปกติ ตามปกติของคนที่มีกิเลสก็จะมีการอาฆาตและมีการเกลียดหน้าซึ่งกันและกัน แต่ความจริงจะหันเข้ามาจริงๆตามมงคลสูตรก็รู้สึกว่าไม่เกี่ยวด้วยกิเลส มันเป็นการตอบสนองคนเลว ว่าคนเลวเราไม่คบถ้าคบเราก็หนักใจ เพราะนั้นว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายฟังกันต่อไป เท่านี้ก็ปรารภถึงผู้อ่านว่าขอทุกท่านจงอย่าเอาปฏิบัติตามนั้นนะ แต่ความจริงตอนนี้คิดว่าปฏิบัติตามก็ถูกแล้วปฏิบัติตามบางคน แต่ตอนที่เขียนบอกอีตอนที่เขายิ้มให้สามครั้งแล้วไม่เขายิ้มไม่ยิ้มตอบเราไม่ยิ้มให้เลย มาเขียนไว้ตอนท้ายว่าเป็นอารมณ์ของคนมีกิเลสท่านไม่ควรปฏิบัติตาม แต่ว่าตอนมาพูดตอนนี้คิดว่าควรปฏิบัติเพราะตรงกับมงคลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ เป็นอันว่าต่อกันไปมันเป็นกรรมที่เป็นอกุศลอย่างหนึ่ง ที่คนประเภทนั้นเขาไม่เห็นความดี เราจะเลือกเอาก็แต่ส่วนที่ตอนที่ดีนี่หมายความว่าตอนใดที่อาตมาพูดมาเนี่ย ตามประวัติตอนใดมันไม่ดีก็อย่าเอาไปปฏิบัติตอนไหนดีก็เลือกเอาไป มาพูดกันถึงเรื่องของพระภาพของพระต่อไป เว้นว่าพระองค์นั้นที่อาตมารักมากท่านสวย นะ ภาพของท่านที่เห็นเป็นพระสงฆ์ ท่านยิ้มแล้วก็ท่านก็สวย และความสวยของท่านก็สวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นตามลำดับ ต่อมาท่านก็มีแสงออกจากตัวท่านเป็นหกสี ที่เรียกว่าฉับพลันรังสีตอนนั้นเป็นเด็กก็ไม่รู้เรื่อง ตอนที่สีออกนี่มองดูคล้ายๆพระอาทิตย์ทรงกรด แต่ก็สวยมากกว่ากันหลายแสนเท่าเทียบกันไม่ได้ คราวนี้เองตัวของท่านเอง แทนที่จะเป็นสีเหลืองก็กลับมีสีเป็นประกายทั้งองค์ อาตมาก็มองไปจนลืมตัวมองไปมองมามองมาปลงไปปรากฏว่า ตอนนี้มีอะไรแปลกขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ตัวของอาตมาเองในเวลานั้นเป็นเด็กในอายุสิบสองปีก็กลายเป็นคนสองคน ก็คือคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างคนเดิม หมายความเจ้าคนหนึ่งนอนเจ้าคนหนึ่งยืน มันยืนอยู่ข้างไอ้ตัวเก่าที่มันนอนอยู่ อันนี้สำหรับตัวใหม่นี่เมื่อพิจารณาดูแล้วมันสวยกว่าเก่ามาก มองดูเนื้อก็ใสเหมือนแก้ว นะ ผ้านุ่งมีสีเหลืองเหมือนทอง เสื้อก็เป็นสีทองมีแก้วประดับแพรวๆไปหมดทั้งผืน ผ้าทั้งผืนนั้นเต็มไปด้วยแก้วคือเต็มไปด้วยเพชรนะไอ้เพชรจริงๆมันก็สวยสู้ไม่ได้ เพราะเพชรก็มองแล้วมันมาดูใสๆเฉยๆแต่นั่นแก้วที่เป็นแก้วใสเป็นประกายออกมาแพรวๆน่ารัก ค่าสูงมาก แล้วก็ทอง แล้วก็เป็นสีทองทั้งตัวตัวนี้ก็หมายความว่า สำหรับเครื่องประดับที่เป็นทองนะผ้าที่เป็นทอง แล้วก็เสื้อที่เป็นทองมันก็มีแสงออก แสงพุ่งเข้าไปจับเนื้อที่เป็นแก้วเลยดูตัวทั้งตัวเป็นทองไปเลย มามองดูบนหัวก็มีชฎาประดับแก้วสวย แก้วที่ประดับเสื้อและผ้า ชฎามีแสงสว่างออกมามาก ก็สว่างเอาไปทั่วบริเวณเลย ไม่ใช่บริเวณในในบ้านนะมันบริเป็นบริเวณกว้างออกไปมาก ตอนนี้เองตามความรู้สึกในเวลานั้น ว่าเอเราเนี่ยมันเป็นคนสองคน แต่มองดูไอ้คนที่นอนนั้นมันสกปรกบอกไม่ถูกไม่ได้เคยเสียดายมันเลย ก็ลองขยับเนื้อขยับตัวดูเอ๊ะ ไอ้ตัวใหม่นี่มันคล่องแคล่วดีกว่าตัวเก่าบ้าง มันเบาผิดปกติความน้ำหนักแม้แต่นิดหนึ่งก็ไม่มี การเคลื่อนไหวต่างๆก็สะดวกว่องไวมาก มองไปดูตัวที่นอนก็ทราบว่า มันเป็นตัวเก่าที่เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก มองตั้งแต่หัวตลอดเท้าหาส่วนที่สะอาดอะไรไม่ได้เลย มองเข้าไปข้างในก็เต็มไปด้วยอวัยวะต่างๆที่เต็มไปด้วยความสกปรก มันไม่สวยมันไม่น่ารักมันมีแต่น่าเกลียดที่ก็น่ากลัว มีสภาพเหมือนกับเด็กที่กลัวผีมองเห็นผี มันเกลียดมันกลัวมันไม่มาสะอิดเสียนทุกอย่างบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟัง นี่ความจริงของคนมันเป็นอย่างนี้นะ ฉะนั้นท่านที่ว่าเทวดาไม่มีเนี่ยน่าจะฝึกเสียบ้างนะ ฝึกไม่ต้องมากเอาตัวอย่างตอนเป็นเด็กนะอย่าว่าอวดเลยนะ เอาตามนี้ซะบ้างไม่งั้นแล้วก็ท่านประกาศตนว่าท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วมานั่งคัดค้านคำสั่งสอนพระพุทธเจ้ามันจะดีตรงไหนนะ ถ้าคนที่เขามีปัญญาเขาจะหาว่าท่านเป็นผู้ตั้งใจทำลายพระพุทธศาสนา และก็เป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณพระพุทธเจ้าที่มีข้าวกินมีกิตุกุฏิอยู่ มีชื่อเสียงขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยความดีขององค์สมเด็จพระบรมครู ในฐานะที่อาภากาสาวพัดเข้ามาห่มกายก็คิดว่าท่านเป็นสรณะอันหนึ่งคือสังฆรัตนะคือแก้ว แต่แน่แท้จริงๆก็กลายเป็นแก้วเหล้าเมาจนกระทั่งไม่รู้สึกตัว เล่ากันคุยต่อไปเป็นอันว่าตอนนั้นแต่มา ไม่เคยนึกรักไม่เคยปรารถนาไอ้ร่างกายที่เต็มไปด้วยความสกปรก แล้วก็มันก็ไม่มีลมหายใจ ไม่ได้เคยชอบไม่ได้เคยมีความห่วงใยหันไปดูพระ ไม่ใช่พระพุทธนะพระสงฆ์ที่ยืนอยู่ข้างหน้า ตอนนี้ปรากฏว่าพระท่านหายไปเสร็จแล้ว เสร็จ หันมองไปไม่ไม่เห็นพระก็ใจหายวาบ เดินวนไปเวียนมาอยู่พักหนึ่ง เห็นมันสบายดีเนี่ยไอ้เจ็บมันก็ไม่เจ็บปวดมันก็ไม่ปวดเมื่อยมันก็ไม่เมื่อย <coughs> มีความสุขมีความสบายใจก็โปร่งตัวก็เบา <coughs> ตอนนี้เดินไปเดินมาอยู่บนบ้านเห็นมันแคบๆชักอึดอัด ใจที่ยืนอยู่บนบ้านเนี่ยมันไม่ชอบใจอยากจะลงไปเดินเล่นหลังบ้านอากาศมันโปร่งดี ด้วยที่นั่งเย็นที่นั่งมันเย็นสบายแต่ว่าการไปนอนไปนอกบ้านตามปกตินะ ตามระเบียบท่านแม่ท่านมีระเบียบแบบนี้นะ ถ้าว่าท่านอยู่อยู่บนบ้านไปไหนก็ต้องลา ท่านอยู่บนบ้านจะลงข้างล่างต้องบอกท่านก่อน หากว่าท่านอยู่ข้างล่างเราจะขึ้นมาบนบ้านก็ต้องบอกท่านก่อน ระเบียบการลาเนี่ยต้องเป็นไปตามปกติถ้าคลาดจากสายตาท่านแล้วก็ จะไปไหนคลาดจากสายตาท่านต้องบอกก่อนเสมอ <coughs> ถ้าไม่บอกเป็นยังไง <coughs> ถ้าไม่บอกท่านนั่นก็หมายความว่ากระบี่อาญาสิทธิ์คือไม่เรียวมันจะปรากฏ มันจะแสดงอานุภาพความจริงก็ดีแต่คนสมัยนี้เขาบอกว่าเสียอิสรภาพ แต่ความจริงถ้าคิดแล้วเป็นความหวังดีของท่านผู้ใหญ่ สอนให้รู้จักระเบียบวินัยมาตั้งแต่เด็ก ฉะนั้นเด็กในสมัยก่อน จึงหาเด็กเลวยากกว่าเด็กดี แต่ว่าเด็กสมัยนี้อาตมาไม่ได้สนใจว่าเขาจะดีหรือเขาจะเลวยังไงเพราะเราไม่มีลูกกับเขา ไม่มีลูกเล็กกับเขาเลยไม่รู้ว่าดีหรือเลว เป็นนั้นว่าคงจะดีเพราะการศึกษาดีกว่าเก่าหรือยังไงก็ไม่ทราบ ตอนนั้นเมื่อต้องรักษาระเบียบจึงเข้าไปหาท่านแม่เข้าไปแล้วก็ไหว้ท่าน ลาท่านบอกว่าจะไปหลังบ้าน แต่ตอนนี้พูดกับท่านท่านไม่พูดด้วยแล้วที ท่านไม่ยอมพูดด้วยท่านก็มองไอ้เจ้าคนที่นอนอยู่ แล้วท่านก็เราจึงเอามือไปจับตัวท่านท่านก็ไม่เหลียวหน้ามามอง ก็นึกในใจว่าเออแม่ไม่สนใจเราเอาไปหาลุงดีกว่า ก็ไปหาท่านลุงเป็นลาท่านแบบเดียวกันท่านลุงท่านก็ไม่ได้สนใจอีกฮะ หาใครก็สนใจด้วยไม่ได้ แต่สิ่งที่เขาสนใจนั่นก็คือศพที่นอนอยู่ข้างหน้านะ เดี๋ยวพูดไปพูดมาหนังสือหายอีก เป็นนั้นว่าไม่มีใครสนใจก็ไม่เป็นไร ก็เลยถือโอกาสไม่ลาลาแล้วเนี่ยถือตามระเบียบ เมื่อลาแล้วไม่รับทราบก็เป็นเรื่องของผู้รับลา ยังได้เดินลงมาบันไดแล้วก็เลี้ยวไปยืนอยู่ข้างทางทางด้านหลังบ้าน ไปยืนข้างข้างข้างทางที่หลังบ้านหลังบ้านมันโปร่งเป็นทุ่งโล่งอากาศดี ตามปกติชอบอากาศโล่งๆมาสบายๆมาถึงอากาศโล่งสบายรู้สึกมันสบายใจมาก ขณะที่ยืนอยู่เพลินๆจิตกำลังมีความสุข ยืนอยู่ที่หลังบ้านเองก็ได้ยินเสียงคนบางคนคนบนบ้านนะ คนบนบ้านที่สนใจกับเจ้าคนที่นอนอยู่นั่นแหละ เสียงที่เปล่งลงมาไม่ได้เสียงไม่ใช่เสียงร้องเพลง หรือไม่ใช่เสียงโห่ไม่ใช่เสียงกูมันเป็นเสียงร้องไห้ เสียงร้องไห้ดังมาถึงหลังบ้านได้ยินถนัด ก็รู้สึกแปลกใจว่าเขาร้องไห้ทำไมกัน เห็นเขาร้องไห้แต่เมื่อมีฮะ เห็นเขาร้องไห้แต่เมื่อมีญาติตายนะเราคิดในใจนะ ไอ้การร้องไห้ถ้าญาติตายเขาก็ร้องไห้กัน ในคนที่เขารักตายเขาก็ร้องไห้ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าปิยโตชายเตโสโก ความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก ไอ้ความรักอันนั้นมันต้องสลายไปเขาร้องไห้เพราะความสิ้นหวัง แต่นึกในใจว่าเอ๊ะ นี่เขาร้องไห้ทำไมใครมันตายที่ไหน เราไม่เห็นใครมันตายสักคนนะ อีตอนนี้ไม่ยักรู้ตัวว่าตาย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เออเสียงมันแห้งนะก็จะแก้ไม่ทัน เสมหะมันขึ้นมาพันคอพอพูดถึงตายตายมันจะเริ่มตายเข้ามาบ้างแล้วสินะ ต้องขออภัยด้วยตอนนี้เสียงแห้งไปซะแล้ว ก็คิดว่าเขาร้องไห้กันเฉพาะคนตาย แต่นี่ไม่มีใครตายนี่เขาร้องไห้กันทำไมอ้าว แปลกใจว่าเอ๊ะแปลกจริงๆนะไม่น่าจะร้องไห้กันเลยนี่ ไอ้คนที่บ้านนี้ไม่มีใครเขาตายสักคน ตอนนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนฟังพอนึกได้ไหม ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสในด้านสกายทิฏฐิว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา นี่เราจะเห็นว่าถ้าเราตายคำไอ้ร่างกายมันตายเราออกจากร่างเราก็เป็นอีกคนหนึ่ง <coughs> คอมันเอาแย่ และเราก็ร่างกายเป็นคนละคนกันไปเมื่อเขาร้องไห้ก็คิดว่าเอ๊ะเขาร้องไห้ทำไมเนาะ แล้วก็ไม่สนใจยืนอยู่หลังบ้านอยู่สักครู่หนึ่ง ยืนอยู่นานไม่ถึงสิบนาทีเวลาที่ผ่านไปโดยประมาณ <coughs> เห็นคนมาเดินจากจากที่ใต้เป็นแถวยาวเหยียด <coughs> เออเอา <coughs> ยืนมาเป็นแถวยาวเหยียดก็เดินมามีตรงไหนล่ะ ยืนคอยอยู่ข้างทาง <coughs> คิดในใจว่าคนพวกนี้เนี่ยเขาจะไปไหนกันนะ เพราะคนพวกนี้ที่เดินมามีคนใหญ่ๆนำหน้า <coughs> แต่คนพวกนั้นก็ตัวจิ๋วๆ <coughs> เพราะภัยญาติโยม มันแย่ไอ้คอมันเกิดมีพิษขึ้นมาในเวลานี้พอดีนะ เป็นว่าคนที่เดินนำเป็นคนสูงใหญ่มาก แล้วก็คุมมาสองข้างและข้างหลังอีกหนึ่งคนเป็นสี่คนด้วยกัน ควบคุมคุมคนพวกนั้นมา เขาเดินขนานกันมาพอเข้ามาใกล้แม้เสียงตัวนี้คงจะไม่ ไม่ปกติเบาไปมั่งหนักไปมั่ง เพราะคออาละวาดพอดีแก้ไม่ทัน เป็นนั้นว่าคนที่เดินนำหน้านะ คนที่เดินนำหน้านุ่งผ้าเขียว แล้วคนที่เดินมาคุมด้วยกันทั้งหมด นุ่งมาเพื่อนุ่งผ้าเขียวเหมือนกันทั้งหมดตัวใหญ่แล้วก็สูงมาก ผู้ที่เดินตามมาหัวของคนพวกนั้นแค่เข่าของคนนำนั่นเอง เมื่อเห็นเข้าก็ เห็นเขาตัวใหญ่เนี่ยก็รู้รู้สึกว่า เมื่อเห็นเขาใหญ่ อาตมาในเวลานั้นตามความรู้สึกก็เลยทำตัวใหญ่บ้างให้เท่าเขา แล้วก็ใหญ่สูงไปก็เท่าเขานั่นเองชายสี่คน คนหนึ่งนำหน้าสองคนเดินขนาบข้าง อีกคนหนึ่งเดินตามข้างหลัง ในจำนวนทาชายสี่คนที่ควบคุมมาคนที่ติดตามมาในเวลานั้น ถ้ายกะโดยปริมาณแล้วก็ประมาณได้สองร้อยคนเศษ แล้วก็สังเกตดูก็เป็นคนที่เคยรู้จักมาแล้วก็มี แต่ว่าการรู้จักก็รู้จักแต่ว่ารู้สึกเขาตายไปหลายวันแล้วก็สงสัย ชายสี่คนในคนหนึ่งเดินนำหน้ามีสมุดข่อยอยู่ในมือ สองคนเดินสองข้างขนาบข้างอีกคนที่สี่เดินท้าย แสดงว่าคำว่าความว่าควบคุมการหนี เมื่อหัวหน้าใหญ่เข้ามาถึงอาตมาอาตมาเข้าไปยกมือไหว้เขา ถามว่าลุงครับจะไปไหนกันครับ เขามองหน้าอาตมาแล้วเขาก็บอกว่าเขาเปิดสมุดคอยดูนะ เขาว่าไอ้หนู ชื่อเธอไม่มีในบัญชี เข้าบ้านไปเถิดหลานประเดี๋ยวแม่จะบ่นหา เป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าวันนี้ตอนท้ายไม่เป็นเรื่อง ไอ้คอคือขันหน้าร่างกายมันไม่ดี มันขลุกขลักอยู่หน่อยหนึ่งดีพอดีก็เวลานี้หมดเวลาพอดีเลยเวลาเป็นหนึ่งนาทีต้องขออภัยบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน และเมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลาก่อนขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรทุกท่าน ฟังแล้วจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล หากพึงประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี